สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาทำเบลเยี่ยมวาฟเฟิลนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็ผสมส่วนผสมที่เป็นของแห้งก่อนค่ะ เริ่มจากใช้แป้งอเนกประสงค์นะคะ หนึ่งถ้วยกับอีกสองช้อนโต๊ะค่ะ จากนั้นนะคะก็ใส่น้ำตาล หนึ่งช้อนโต๊ะครึ่งค่ะ ผงฟูครึ่งช้อนโต๊ะค่ะ เกลือหนึ่งส่วนสี่ช้อนชาค่ะ คนผสมกันนะคะ จากนั้นก็พักไว้ก่อนค่ะ มาเริ่มส่วนผสมที่เป็นของเหลวกันนะคะ โดยเริ่มจากไข่หนึ่งใบค่ะ แยกไข่ขาวและไข่แดงออกจากกันก่อนนะคะ จากนั้นก็ตีไข่แดง ตามด้วยวานิลานะคะ ครึ่งช้อนชาค่ะ แล้วก็ต่อด้วยนมสดหนึ่งถ้วยนะคะ แล้วก็น้ำมันหนึ่งในสี่ถ้วยค่ะ น้ำมันใช้น้ำมันคาโนล่าหรือน้ำมันพืชก็ได้ค่ะ จากนั้นนะคะก็นำส่วนผสมที่เป็นของเหลวค่ะ ใส่ในส่วนผสมที่เป็นของแห้งค่ะ ผสมพอเข้ากันนะคะ จากนั้นก็มาตีไข่ขาวกันเลยค่ะ หรือจะใช้เครื่องตีก็ได้ค่ะ ตีจนไข่ขาวเป็นโฟมอย่างนี้เลยนะคะ จากนั้นก็นำไข่ขาวที่ตีเป็นโฟมแล้วนะคะ ใส่ลงในส่วนผสมที่เราผสมไว้ทั้งหมดเลยค่ะ แล้วก็ผสมนะคะ ผสมพอเข้ากันนะคะ เสร็จแล้วค่ะ ต่อไปเราก็ไปเตรียมเตาวาฟเฟิลกันเลยค่ะ เมื่อเครื่องวาฟเฟิลพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็มาตักส่วนผสมใส่ในเครื่องทำวาฟเฟิลกันเลยค่ะ เมื่อสุกแล้วนะคะ ก็ใช้ส้อมนะคะ งัดเขาขึ้นมาค่ะ เสร็จแล้วนะคะสำหรับเมนูเบลเยี่ยมวาฟเฟิลค่ะ ทานตอนร้อนๆอย่างเงี้ยค่ะ จะอร่อยมากเลยค่ะ อาจจะทานคู่กับเมเปิลไซรัปนะคะ หรือจะทานแบบโรยน้ำตาลไอซิ่งด้านบนก่อนนะคะ แล้วก็ทานกับผลไม้ที่ชอบนะคะ เสร็จแล้วค่ะเมนูเบลเยี่ยมวาฟเฟิลหวังว่าจะชอบเมนูนี้นะคะ สวัสดีค่ะ